สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการเชื่อมต่อบลูทูธลำโพงบลูทูธนะครับ สีสันสดสวย สดใส มีที่เสียบการ์ดด้วยนะครับ เปิดสวิตช์
The Bluetooth device is ready to pair.
โอเค เปิดแล้วนะครับ ต่อไปมาเชื่อมต่อนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าบลูทูธเปิดสแกนหานะครับ ตัวนี้จะเป็นนี่ครับ B01 เชื่อมต่อเดี๋ยวมันก็
The Bluetooth device is connected successfully.
ลวกไว้ลวกเงา เชื่อมต่อติด ก็ มีเสียงตอบรับนะครับ ลองไปเปิดเพลงดูนะครับว่าจะโอเคแค่ไหน ครับ โอเคเสียงดังแล้ว
เคยรู้สึกไหม แอบกลัวความห่างไกล
เสียงก็โอเคนะครับ
ทั้งที่เราพูดกันบ่อยๆให้เชื่อใจกัน
จบแค่นี้ เสียงดังพอได้นะครับ
เคยรู้สึกไหม
ไปมาดูวิธี
ว่ามันไม่มั่นใจ
เร่งเสียงนะครับนี่กดแช่ไว้นะครับ
ทั้งที่เราก็ไม่มีใครให้ต้องระแวง
เสียงก็จะดังขึ้น
ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไร ไม่เข้าใจต้องหวั่นทำไม
ก็กลัวความห่าง
เบาเสียง
ที่ทำเราห่างหายรู้สึกอ่อนไหว
หาย
โอเค ครับลดเสียง
โปรดเธอนะเธอช่วยยืนยันให้ฟังสักหน่อยได้ไหม
ต่อไปลองกด กดก็จะเลื่อนเพลงนะครับ นะครับ จะเพลงอะไร ลองเลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปข้างหน้า ก็เปลี่ยนเพลงไปได้นะครับ ย้อนกลับ2 ครั้ง โอเคนะครับ ราคาไม่แพงครับสนใจ ติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับ